สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 เป็นหน่วยงานส่งเสริม สนับสนุนและให้บริการการจัดการศึกษา มีหน้าที่รับผิดชอบในการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน 4 อำเภอของจังหวัดแพร่ ได้แก่ อำเภอสูงเม่น อำเภอเด่นชัย อำเภอลอง และอำเภอวังชิ้น ในปีการศึกษา 2563 มีโรงเรียนในสังกัด 124 โรง 16 กลุ่มโรงเรียน นักเรียน 9,326 คน ผู้บริหารโรงเรียน 72 คน ข้าราชการครู 706 คน บุคลากรในสำนักงานทั้งหมด 60 คน บริหารจัดการศึกษาโดย นายสันติชัยบัวทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 3 ท่านคือ ดร.ปฐมพงษ์ดอกแก้ว นายพรชัยจันทสาร ดร.ธงชัยคำปวง วิสัยทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 เป็นองค์กรคุณภาพที่มุ่งพัฒนาการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ค่านิยม องค์กรน่าอยู่รอบรู้เรื่องงาน บริการเป็นเลิศ การปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ นายสันติชัยบัวทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 ได้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อขับเคลื่อนการบริหารจัดการศึกษาให้บรรลุภารกิจและเป้าหมาย โดยมุ่งเน้นหลักการสร้างและพัฒนากระบวนการบริหารจัดการที่ดี ยึดหลักธรรมาภิบาล สร้างความเข้มแข็ง ด้วยการพัฒนาให้เป็นองค์การแห่งการเรียนรู้ การกระจายอำนาจ เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โดยกำหนดแนวทางการพัฒนางานดังนี้ การดำเนินการประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายจุดเน้น และกิจกรรมสำคัญการบริหารงาน แก่ผู้บริหารสถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา ประชุมผู้บริหารสถานศึกษาและข้าราชการครู เกี่ยวกับแนวทางการทดสอบทางการศึกษานำข้อมูลสารสนเทศมาใช้ในการบริหารจัดการ และพัฒนางาน ขับเคลื่อนการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในงาน เช่น ด้านงบประมาณได้แก่ e-money GFMIS ระบบบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ และระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ EGP ด้านการบริหารทั่วไปได้แก่ระบบ DMC SET eOffice Smart OBEC AMSS รวมถึงการประยุกต์ใช้โปรแกรมอื่นๆ เช่น Facebook Line และ Zoom ใช้แผนเป็นเครื่องมือในการบริหารการจัดการศึกษาตามบริบท จุดเน้น นโยบาย บูรณาการจัดการศึกษา การจัดทำแผนบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพชุมชน ร่วมกับคณะทำงานบูรณาการการจัดการศึกษาระดับจังหวัด ตรวจเยี่ยมติดตามผลการบริหารสถานศึกษาและการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียน ติดตามการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV นอกจากนี้ได้นำผลการดำเนินงานมาใช้ปรับปรุงและพัฒนาการบริหารและการจัดการศึกษา โดยการจัดประชุมคณะผู้บริหารเขตและประชุมคณะกรรมการ เน้นการทำงานแบบมีส่วนร่วม โปร่งใสและมีธรรมาภิบาล ส่งเสริมให้เกิดการจัดการเรียนรู้ KM โดยการประกาศแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการจัดการความรู้และจัดให้มีมุมการจัดการความรู้ในเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 ขับเคลื่อนกระบวนการ PLC และร่วมรับชมรายการพูดเช้าข่าวสพฐ.เน้นการกระจายอำนาจและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารและจัดการศึกษาตามภารกิจที่กำหนดในกฎหมาย จัดโครงสร้างการบริหารงานในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ชัดเจน มอบหมายให้รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ดูแลรับผิดชอบภารกิจตามบทบาทหน้าที่ แต่งตั้งคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งปีการศึกษา 2564 ถึง 2565 มีวาระการขับเคลื่อนคือ โรงเรียนคุณภาพชุมชน และการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV การกระจายอำนาจให้คณะบุคคล เช่น แต่งตั้งคณะกรรมการการบริหารงานบุคคล แต่งตั้งคณะกรรมการออกติดตามตรวจสอบการใช้งบประมาณการเงินและพัสดุ แต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สร้าง พัฒนา และประสานเชื่อมโยงเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการศึกษา เพื่อให้เกิดการกระจายอำนาจ และการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ได้แก่เครือข่ายกลุ่มโรงเรียนจำนวน 16 กลุ่มโรงเรียน เครือข่ายสมาคมผู้บริหาร ครูทั้ง 4 อำเภอ การบริหารงานด้านวิชาการ ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ระดับปฐมวัยให้มีพัฒนาการสมวัย ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาพัฒนาคุณภาพผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เน้นบูรณาการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประถมศึกษา coding และ STEM ประชุมปฏิบัติการการนำนโยบายยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสู่การปฏิบัติแก่ผู้บริหารสถานศึกษา การบริหารงานด้านงบประมาณ ส่งเสริมการวางแผนการใช้งบประมาณ การบริหารงานด้านงบประมาณแบบการมีส่วนร่วม มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน Result Based Management หรือ RBM เพื่อสนองต่อวิสัยทัศน์ด้านความโปร่งใส และสอดรับกับภารกิจ นโยบาย ปัญหาและความต้องการในการบริหาร ส่งเสริมกระบวนการกำกับติดตามควบคุมและประเมินผลการปฏิบัติงาน การใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ เน้นความโปร่งใสตรวจสอบได้ และการประกาศเจตจำนงต่อต้านการทุจริต การบริหารงานด้านการบริหารงานบุคคล ส่งเสริมการมีส่วนร่วมวางแผนอัตรากำลังครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ สอดคล้องกับนโยบายและปัญหาความต้องการ ส่งเสริมการสรรหาและบรรจุแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างถูกต้องเป็นธรรม โปร่งใสและตรวจสอบได้ ส่งเสริมพัฒนายกย่องเชิดชูเกียรติครูและบุคลากรทางการศึกษาสู่ความเป็นมืออาชีพ และส่งเสริมความก้าวหน้าในวิชาชีพของครูและบุคลากรทางการศึกษา การบริหารงานด้านการบริหารทั่วไป การวางแผนพัฒนาบำรุงอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมให้สะอาด เป็นระเบียบ ถูกสุขลักษณะและปลอดภัย เอื้อต่อการปฏิบัติงาน ปรับปรุงศูนย์พัฒนาวิชาการเป็นหน่วยฝึกอบรมครูและให้บริการครูและข้าราชการบำนาญในวันอังคารถึงวันศุกร์ มีการประสานและสร้างเครือข่ายความร่วมมือจากบุคคลหน่วยงานสถาบันในการระดมทรัพยากรและการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพครบ 100% ส่งเสริมให้โรงเรียนมีการประเมินตนเองและจัดทำรายงานอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมให้รับฟังแนวทางการประเมินคุณภาพภายนอก ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ของสมศ. ส่งเสริมให้ทุกโรงเรียนส่งนักเรียนเข้ารับการทดสอบทางการศึกษา จัดกิจกรรมส่งเสริมการศึกษาให้แก่เด็กนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษได้แก่ ทดสอบตามโครงการพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สสวท ประจำปีการศึกษา 2563 จำนวน 414 คน เข้าร่วมกระบวนการแข่งขันทางวิชาการระดับนานาชาติ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2564 จำนวน 796 คน ประชากรวัยเรียนมีอายุถึงเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับในเขตพื้นที่บริการ ได้รับสิทธิและโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานเท่าเทียมกัน ปีการศึกษา 2563 เข้าเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 100%ได้รับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น มีความรู้ทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ เด็กด้อยโอกาสได้รับการดูแลช่วยเหลือและส่งเสริมให้ได้รับการศึกษา ไม่มีเด็กออกกลางคัน ภาพผลสำเร็จและความภาคภูมิใจ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 มีผลงานที่แสดงถึงความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้ ได้แก่ ได้รับโล่และเกียรติบัตรจากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2562 ในฐานะเขตที่ได้คะแนนเฉลี่ย รวมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นลำดับที่ 6 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ ได้รับเกียรติบัตรการดำเนินการคัดกรองและวางแผนพัฒนาความสามารถในการอ่านการเขียนของนักเรียน ปีการศึกษา 2563 มีผลคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ITA ประจำปีงบประมาณ 2563 อยู่ในระดับ A คะแนน 86.60 สถานศึกษามีผลงานเชิงประจักษ์ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติดังนี้ รางวัลเสมาปปส.ผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข จากกระทรวงศึกษาธิการได้แก่โรงเรียนบ้านบ่อแก้ว รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่นประจำปี 2563 ปีที่ 1 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้แก่โรงเรียนบ้านเหล่ารัฐราชบำรุง รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ4ดาว ประจำปีการศึกษา 2563 ได้แก่โรงเรียนบ้านน้ำแรม ผู้บริหารสถานศึกษาที่มีผลงานได้รับรางวัลในระดับชาติดังนี้นายปรีชาชาญอินทรชิต ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลจรุลองรัตนาคาร ได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี 2563 ของกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลผู้บริหารดีเด่นสมาคมผู้บริหารโรงเรียนประถมศึกษาแห่งประเทศไทย นายไพศาลสุวรรณเกษม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบ่อแก้ว ได้รับรางวัลเสมาปวส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผู้ทำคุณประโยชน์ด้านการศึกษา ศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมขององค์กร สโมสรส่งเสริมพ่อแห่งประเทศไทย จำนวน 5 คน รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขปีการศึกษา 2563 ประเภทโล่รางวัลได้แก่ว่าที่ร้อยตรีปฏิภาณอินทเนตร ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านแม่หละป่าป่วย และเกียรติบัตรประเภทผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 6 คน รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นประจำปี 2563 จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้แก่ นางทัศนีจันป้อมผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปิน เกียรติบัตรผู้ทำคุณประโยชน์ต่อชุมชนคุณธรรม จังหวัดแพร่ได้แก่ นางมลินีดอกแก้วผู้อำนวยการโรงเรียนสูงเม่นวิทยาคาร ครูผู้สอนที่มีผลงานที่ได้รับรางวัลในระดับชาติ รางวัลครูสดุดี 2564 ได้แก่ นางแสงเดือนทาขัด ครูโรงเรียนบ้านนาตุ้มรางวัลครูดีในดวงใจครั้งที่ 18 พุทธศักราช 2564 ระดับสพฐ ระดับปฐมวัยได้แก่ นางเปมิกาเทพสาธร ครูโรงเรียนอนุบาลจรุลองรัตนาคาร รางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้ บูรณาการทักษะชีวิตประจำปี 2563 ได้แก่ นางสาวดวงกมลบุญประเสริฐ ครูโรงเรียนบ้านแช่ฟ้า เกียรติบัตรเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาดีเด่น ได้แก่ นายสุวรรณเหล่ากาวีครูโรงเรียนเด่นชัยประชานุกูล นักเรียนที่มีผลงานดีเด่น ได้แก่ เด็กหญิงกมลรัตน์คำรัง นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านปงป่าหวาย ได้รับโล่รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2564 จากกระทรวงศึกษาธิการ ทีมนักเรียนโรงเรียนอนุบาลจรูญลองรัตนาคาร สบู่สบายนาง ได้รับการคัดเลือกให้เข้านำเสนอโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษา ในงานสัมมนาวิชาการครบรอบ 10 ปี บ้านวิทยาศาสตร์น้อยกับการศึกษาเพื่อความยั่งยืน จากผลการสำรวจความพึงพอใจต่อการบริหารจัดการศึกษา ผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 ได้ประมวลผลตามกระบวนการบริหารงาน อยู่ในระดับดีมาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 ขอยืนหยัด มุ่งมั่น ปฏิบัติงานและขับเคลื่อนให้การศึกษาเด็กไทยในอนาคต ได้เติบโตอย่างพร้อมสมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา คุณธรรม จริยธรรม สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มุ่งสร้างพื้นฐานที่ดีในวัยเด็ก ปลูกฝังความเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม มีความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์ของความเป็นไทย